ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับตอนนี้จีวรหลวงตาท่าน เปียกแล้วนะครับ
โอ้ย คือว่าสิลงไปปล่อย
ข้างหน้าจุดข้างหน้าจุดนี้ที่ว่ามีคนอยู่มันมีที่ติดอยู่แล้วก็เขาฉีดยาพ่นอะไรหมดแล้วแต่ว่าเขาไม่ถอด
เริ่มตกแรงแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ
ด้านหน้าจะมีคนที่เคยติดเชื้อ ระยะหน่อยแล้วกัน เพราะด้านหน้าจะมีคนเคยติดเชื้อ
อ๋อมาพ่นใช่ไหม แต่ก็ยังเป็นอยู่
สาธุสาธุ
ก็มันไม่ได้ป้องกันขนาดนั้นเนาะ
สาธุครับสาธุครับ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุ
เก็บไว้เป็นสิริมงคลได้ครับน้ำ
อันนะ
สาธุสาธุครับ ที่เคลื่อนเลื่อนขึ้นมาอีกครับ ปิดแมสก่อนครับ สาธุครับ สาธุสาธุครับ
เป็นสิริมงคลได้ครับน้ำ
วัดนี่นะคะ วัดข้างหน้านี่นะคะ
เก็บน้ำเป็น
สาธุสาธ
ไม่รู้วัดอะไร
ุ
วัดอะไรจำได้ไหม
อ่ากระเปอนะครับตอนนี้กระเปอเหลืออยู่สิบเก้ากิโลนะครับ ระนองเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ถอดหมวกด้วยค่ะถอดหมวกด้วยค่ะ เอาหมวกออกค่ะเอาหมวกออก
อ่ะถอดหมวก
ค่ะ
ใส่แมสนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุ
ถวายเลยครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุครับ
สาธุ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 
ไม่กวาดด้วย
รับเลยพี่
ไม่กวาดเราต้องให้พระให้พระให้พระ
สาธุสาธุครับ อ่าได้ไม้กวาดนะครับเป็น
เอามาไว้รถสิบโลไหมอ่ะ
เบาทิ้งจับนี่ต้องใช้เลยใช่ไหมนี่
ฮะ
ถ้าจับแล้วต้องใช้เลยใช่ไหม
จับแล้วก็ต้องใช้นะครับพี่น้องมีกวดมีหลายสีมากนะครับ
เอาไปขึ้นรถแน่เดี๋ยวที่ใช้แล้วอันนี้
ยังน่ะ
ฮะ ฉันฉันใช้จะมีใช้เลยครับ แต่อันนี้ดีนะมันค่อยนิดเนาะ มัน เข้าใจเนาะ
เป็นเอ็นบอก
เป็นนี่ยังครับนี่
น่าจะเป็นพวก
เป็นเอ็นมั้ง
ขวดบอก
เป็นขวดอ๋อต้องใช้ขวด ขวดพลาสติกย้อมสี
ขวดพลาสติกเขามา
ทำเป็นไม้กวาดนะครับ
หั่นเป็นชิ้นๆ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ พอค้างลึกแล้ว ใส่ไปแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ
สาธุครับสาธุครับ
สาธุค่ะสาธุ
สาธุ
น้ำส้มมาขึ้นรถที่ได้เลยค่ะ
ขับหมู่บ้านห่างๆนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับช่วงนี้นะครับ ยกน้ำไว้ครับยกน้ำไว้ครับ
จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วย
ยกขึ้นไว้ครับสาธุสาธุครับ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะสาธุ
สาธุสาธุครับ
เอาขึ้นรถตู้เลย
สาธุสาธุ
น้ำนมให้น้องนะคะยื่นนมให้น้องไปเลยค่ะ
นะครับฝนตก หนักกว่าเก่านะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ อันนี้มาเปียกใกล้จะถึงวัดนะครับ นะครับหลวงตาท่านบอกว่าเปียกได้ก็แห้งได้นะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับแล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับศรัทธา หลวงตาบุญชื่นนะครับตั้มเจนี ฝาก ที่พี่น้องนะครับได้เข้าไป ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ